เออใช่แบรนด์ของเราแบรนด์ของเราเนี่ยสาขาแรกเป็น stand alone อย่างเช่นเปียงยางคุณผู้ชมนะเปียงยางเนี่ยเป็น stand alone ที่ต้องบอกว่า ขออนุญาตนะ ถ้าเป็นแบบเขาแบ่งเกรดกันเนี่ย ถ้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมให้ A บวก นี่คือร้านปิ้งย่างของเรา อันนี้คุยไว้อย่างดีนะ ถ้าเจ๊งมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ข้อของเราคือ ไม่ยอมเจ๊งนะครับอ่ะถ้าร้านเราใกล้เจ๊งเมื่อไหร่มาช่วยกันนะฮะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์อยู่กับรายการไม่ยอมเจ๊ง
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
รายการนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้รับชมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ธุรกิจของคุณไม่เจ๊งนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจมาค่อนข้างจะแบบหลากหลายแล้วกัน มีทั้งเจ๊งบ้าง ทั้งไม่เจ๊งบ้าง แต่ส่วนมากธุรกิจที่ผมทำนะครับ ต้องบอกว่าเกินครึ่งละกันไม่เจ๊งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ยอมเจ๊ง ไม่ยอมเจ๊งหมายความว่าไม่ใช่ว่าเราจมไม่ลงนะ หรือแบบเทรนเปลี่ยนแล้วเราฝืนมันนะครับ ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเลือกเนี่ยนะครับ เลือกที่จะลงมือทำเนี่ย เราต้องเลือกให้ดีก่อน ดูเทรนด์ธุรกิจก่อนว่าเป็นขาขึ้น หรือเป็นขาลงนะครับ ถ้ามันเป็น uptrend เนี่ย คุณทำไปเหอะ คุณแค่แบบตบๆให้มันเข้าที่เข้าทาง ยังไงธุรกิจของคุณก็โต ถ้ามันเป็น uptrend แต่ถ้ามันเป็น downtrend เมื่อไหร่อุ้ยพยายามแค่ไหนเนี่ยเหมือนแบบคุณว่ายทวนน้ำเนี่ย มันก็ไม่โต ดังนั้นเนี่ยการเลือกธุรกิจเป็นอันดับแรกก่อน ไม่ใช่ว่าธุรกิจของคุณเป็น downtrend แต่คุณดูรายการไม่ยอมเจ๊ง คุณก็ฝืนมันอยู่นั่นแหละ แบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ต้องดูก่อนว่าเป็น downtrend หรือเป็น uptrend นะครับ ดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่ผมเลือกหลาย ๆ ธุรกิจ ผมคิดว่ามันเป็น uptrend แต่ถามว่า uptrend มีเจ๊งไหมก็มีเจ๊งหมายความว่าเราอาจจะเลิกทำเราอาจจะไม่ได้ขาดทุน แต่ผมนิยามว่ามันเจ๊ง ถ้ามันไปต่อได้มันคงไม่เลิกอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูเกี่ยวกับการเลือกนะครับ การเลือกเลือกอะไร เลือกว่าคุณจะไปเปิดในห้างนะครับ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ เลยนะครับ mall ใหญ่ๆห้างที่แบบตามแบบบอกชื่อได้ไหมล่ะ บอกได้แหละเนาะโฆษณาให้เขาเซ็นทรัลบิ๊กซีโลตัสโรบินสันอะไรประมาณนี้คือห้างใหญ่ๆไปเปิดตามห้างนะ หรือไปเปิดตาม community mall community mall ได้แก่อะไรบ้าง community mall ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นมิกเกิลฮิลมิกเกิลมอลล์โฆษณาให้เขาหน่อย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะมาเช่าของเขา นะหรือจะเป็น community mall อื่นๆนะครับ The Crystal The Circle The Walk นะฮะเท่าที่ผมรู้เนาะสัมมากรอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า community mall นะครับหรือจะเป็นที่ 3เขาเรียกว่า stand alone stand alone ก็ได้แก่แบรนด์ต่างๆที่ตั้งตามข้างทางนะครับก็คือเปิดแบบ stand alone ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนาะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบ compare กันระหว่าง3ที่เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงและ3ที่เนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงผมเล่าจากประสบการณ์แล้วกันผมไม่มีสคริปต์นะก็คือ3ที่เนี่ยผมศึกษามาว่าถ้าเป็นที่แรกเลยถ้าเป็นแบบในห้างใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่าห้างใหญ่ๆเนี่ยเป็น magnet อย่างดีเลยอันนี้คือข้อดีของเขานะ magnet อย่างดีดึงดูดเข้ามาเพราะว่ามีทั้งอะไรอาหารธนาคารเสื้อผ้ายา นะครับยารักษาโรคต่างๆนะครับหรือแบบขนมขบเคี้ยวโอ้โหมีครบหมดเลยก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าก็คือเป็นห้างแล้วมีสินค้าทุกสรรพสิ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับแต่ข้อกำหนดของเขาก็มีอยู่ว่าหนึ่งเลยคุณจะต้องทำร้านตกแต่งร้านให้สวยงามด้วยมาตรฐานค่าน้ำค่าไฟจะต้องเป็น rate ของเขาเปิดปิดจะต้องเป็นเวลานะครับแม้กระทั่งแบบหน้าลงหน้าร้านจะต้องจัดระเบียบให้เข้าที่เข้าทางคือข้อกำหนดกฎเกณฑ์ผมว่าจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่า magnet ของเขาเนี่ยดีนะต่อมาข้อที่2ข้อที่2จะเป็นพวก community mall community mall เนี่ยผมว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่แบบสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้แบรนด์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาลงและให้ mall เนี่ยนะครับได้รับอานิสงส์ก็คือค่าเช่าเนี่ยนะครับอาจจะไม่แพงมากพื้นที่เช่า occupancy rate เต็ม 100% อานิสงส์ก็คือทำให้ mall เนี่ยมีชื่อเสียงที่ดินตรงนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับคนแห่กันมาด้วยแบรนด์ที่มาเช่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียเนี่ยนะครับหลักการ Community Mall เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับแต่บางที่ต้องบอกว่า Community Mall บางที่ก็เป็น magnet เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น Community Mall ที่ทำเลดี location ดีเปิดแข่งกับห้างได้เลยนะฮะก็ยกตัวอย่างเช่นผมมองนะพวกพาซิโอเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะครับก็ถือว่าเป็น Community Mall ที่แบบเป็น magnet ได้ระดับหนึ่งนะครับทีนี้ Community Mall ต่างๆเนี่ยนะครับจากที่ผมสัมผัสมาก็ต้องบอกว่ากฎกติกาของเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบ fix เท่ากับห้างใหญ่ๆนะครับซึ่งกติกาเนี่ยก็สามารถยืดหยุ่นได้แต่บางอย่างก็มีการ fix บ้างแต่ไม่ได้เยอะเท่ากับห้างค่าเช่าผมมองว่าอาจจะถูกกว่าห้างอยู่หน่อยนึงซึ่งผมคิดว่าค่าเช่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้พื้นที่เยอะละกันค่าเช่าต่อหน่วยก็อาจจะถูกลงนะแต่ว่ากติกาก็จะไม่ได้เข้มงวดเท่ากับห้าง อะไรเป็น magnet ให้กันผมมองว่าเป็น magnet ซึ่งกันและกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เปิดใหม่เหมือนผมเนี่ยนะครับผมมองว่าห้างเนี่ยหรือ mall เนี่ยนะครับ ถ้าผมไปเปิดบางที่ที่แบบ traffic หนาๆเนี่ยเขาก็จะเป็น magnet ให้ผม แต่ถ้าไปเปิด mall บางที่ที่แบบไม่มีคนเดินเลย ผมก็จะเป็น magnet ให้เขา ก็คือเราสอดประสานกัน เราช่วยกันถ้าเป็นในส่วนของ Community Mall นะ และในส่วนต่อมาคือ Stand Alone Stand Alone ได้แก่อะไรบ้าง ถ้าระบุแบรนด์ได้ไหม ผมไม่รู้ว่าเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่า
ของเราไงของเรา
เอาของเราแล้วกัน ยกตัวอย่างใช่แบรนด์ของเรา แบรนด์ของเราเนี่ยสาขาแรกเป็น Stand Alone อย่างเช่นเปียงยางคุณผู้ชมนะ เปียงยางเนี่ยเป็น Stand Alone ที่ต้องบอกว่า ขออนุญาตนะ ถ้าเป็นแบบเขาแบ่งเกรดกันเนี่ย ถ้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมให้ A บวก ถ้า Community Mall เนี่ยน่าจะเป็นเกรด A หรือไม่ก็ B บวก อย่างของผมเนี่ย B หรือไม่ก็ C บวกไปเลย เพราะอะไร ถ้าอย่าง mall ตรงนี้เนี่ย ถนน3เลน มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่าน traffic เยอะ ติดห้างติดตลาดติดนู่นติดนี่คนแอแบบคนแออัดอะตรงนี้ผมให้เป็นเกรด A เลยนะ สำหรับ Community Mall ก็คือเป็นเกรด A แต่สำหรับห้างสรรพสินค้าก็จะมีทั้ง A บวก หรือบางอันก็เป็นแค่ A ก็คือจะอยู่ rank บนๆแต่ Stand Alone ของผมเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเกรด B หรือไม่ก็ C บวกนะครับ อย่างเปียงยางเนี่ยถนนมี2เลน รถไฟฟ้ายังไม่มีแน่นอน อยู่หลังห้างเซ็นทรัลศาลายา ซึ่งจะห่างจากเซ็นทรัลศาลายาเนี่ยประมาณ 300 เมตรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่า traffic ที่ผ่านหน้าร้านเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกว่า น้อยกว่านี้10 เท่า หรือไม่ก็100 เท่า ถ้าตรงนี้ผ่าน100 คันตรงนั้นผ่าน1คันอ่ะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ซึ่งแบบมันต่างกันแบบลิบลับเลย แต่เราก็ได้ประโยชน์จากอะไร เราได้ประโยชน์จากค่าเช่าคุณผู้ชม ซึ่งค่าเช่าของเราเนี่ยจะถูกกว่าพวกนี้ประมาณต้องบอกประมาณอะไร ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งอ่ะผมว่าถูกกว่าประมาณ 70-80% ซึ่งเยอะมากเลยนะ ถ้าพูดถึงว่าค่าเช่าเนี่ยถูกลงเยอะกันขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมนะ จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ fixed cost ของเราเนี่ยค่อนข้างถูกกว่าที่อื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อได้เปรียบของเราก็คือค่าเช่าถูก แต่ traffic น้อย คนผ่านน้อย ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่า เราแก้ปัญหาเรื่อง traffic ได้ไหมอะ ถ้าถามว่าเราแก้ปัญหาเรื่อง traffic ได้ และอะไรคือประเด็น อะไรคือที่ทำให้เราเจ๊ง อะไรที่จะทำให้เราไม่สำเร็จบ้าง มันแทบไม่มีเลยนะ ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่อง traffic ได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ย traffic ของเรา เราไปดูว่าตรงไหน traffic เยอะ ผมบอกให้เลยนะ ต่อให้ตรงเนี้ยรถผ่านเนี่ยนะครับมากกว่าที่เปียงยาง stand alone เนี่ยถึง100 เท่า ต่อให้มากกว่า100 เท่าเลยนะ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าคิดเป็นตัวเลขนะ ถ้าเปียงยางผ่าน1คันตรงนี้ผ่าน100 คัน นึกภาพออกนะ แต่ถ้าผมบอกว่าผมไม่ได้ มาแข่งกับคุณเรื่อง location ล่ะ ผมไปแข่งคุณ traffic อีก location หนึ่งล่ะ อันนี้คือ location ออฟไลน์นะอย่าลืม ถ้าผมไปแข่งธุรกิจกับคุณที่ location ออนไลน์ล่ะ ผมจึงมองว่าผมแก้ปัญหาเรื่อง traffic ของ stand alone ด้วยการแก้ location เป็น location แบบออนไลน์ ออนไลน์คือเราเนี่ยโฆษณาในอากาศ โฆษณาที่แบบคนเห็นแบบทีเดียวเป็นล้านคน เรามีคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ คนดูเนี่ย1 ล้านวิวเป็นคลิปแรก และคลิปที่2คนดู2 ล้านวิว คุณคิดว่าจะเอาคน1 ล้านคนมายืนแถวเนี้ยมันจะต้องแบบเป็นม็อบขนาดไหนอะ <laughs> คุณเข้าใจไหมเป็นม็อบขนาดไหนคือจะเอาคน1 ล้านคนอะ มายืนตรงเนี้ยแล้วมาดูร้านเราพร้อมกันเนี่ย ยากไหม ยากเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยสื่อก็คือว่า เราแก้ปัญหา location ของเราด้วยออนไลน์ เราจึง success เราจึงไม่เจ๊ง แต่วันนี้ที่เรามาเลือก location ตรงนี้แบบนี้ เป็น mall ที่นี่รถไฟฟ้าผ่านรถไฟฟ้าผ่านโอ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> ที่เรามาเลือกที่นี่นะคุณผู้ชม เพราะว่าเราอยากได้เป็น location เกรด A หรือไม่ก็เป็น A บวกเพื่อที่จะเป็นการตะโกนในสถานที่ออฟไลน์ว่าเรามีแล้วนะ เราขยายมาแล้วนะ และที่สำคัญก็คือที่ศาลายาเนี่ยมันมีเพดานแล้ว มันเต็มแล้ว เต็มแล้วหมายความว่าเรารับลูกค้าแบบแน่นแล้วลูกค้ารอจนแบบบางท่านคือรอจนกลับไปเนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เราอยากให้แบบรอสักเต็มที่สัก 20 นาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมง รอเต็มที่มีแบบแอร์เย็นๆให้นั่งรออะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะซึ่งอยากให้เป็นประมาณนั้น ซึ่งไม่อยากให้ลูกค้าแบบเสีย self ลูกค้าบางท่านเนี่ยมาจากลาดกระบังมาจากมีนบุรี มาจากแถวเนี้ยก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราดูจาก request เราดูจากแบบอะไรหลายๆอย่าง เราจึงมาเลือก community mall ที่นี่นะครับ บางท่านถามว่าแล้วทำไมคุณโบ๊ทไม่เลือกข้อแรกไปเลย เลือกในห้างสรรพสินค้าไปเลยต้องบอกว่าใจไม่ถึง <laughs> ใจไม่ถึงหมายความว่าหนึ่งเลยค่าเช่าแพงสองบุฟเฟ่เราเป็น219คุณอย่าลืม 219เนี่ยมีท่อ hood ดูดควันมาเปิดแถวเนี้ย คุณคิดว่าเราจะ ไหวไหมอ่ะ โอ้กับค่าไฟที่แพงกว่ากันเออค่าไฟอีกอย่างนะ ถ้าคุณเป็น stand alone เนี่ยค่าไฟคุณจะถูกนะ แต่ถ้าคุณมาเช่าใน mall เนี่ยค่าไฟจะแพงกว่ากันเท่าตัว แต่ถ้าคุณไปเช่าในห้างเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะคอมเมนต์เยอะ ก็ค่าไฟก็แพงกว่ากันกว่า mall ด้วยซ้ำต่อรองก็ค่อนข้างยากกว่า แถมมีค่า GP ด้วยอะไรด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ Community Mall ไม่มีค่า GP นะครับ ต่อรองได้อะไรได้เนาะ ก็ถือว่าวันนี้มาทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง 3 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า Community Mall และ Stand Alone คุณลองเลือกเอาว่าคุณเก่งแบบไหน แบรนด์ของคุณอยู่ใน range ไหน แบรนด์ของคุณเหมาะกับแบบไหนนะครับ ของผมเนี่ยเกิดจาก Stand Alone นะ แต่ก็ต้องมาเข้า Community Mall แต่ถามว่าคิดจะไปเข้าในห้างไหม ถ้า 219 อาจจะไม่ไหว ขึ้นห้างอาจจะต้องเปลี่ยนราคา แต่ไม่รู้ว่าจะต้องปิดแบรนด์ยังไงให้คนแบบรู้ว่าในห้างราคานี้ นอกห้างราคานี้ ผมอยากให้เป็นราคาเดียว one price one service service ทุกที่เหมือนกันบริการทุกระดับประทับใจอะไรกันประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเคร้านนี้คร่าวๆก่อนเนี่ยกระจก ตั้งแต่มุมนู้นนะวนมาเลยเนี่ยผ่านรถไฟฟ้าวนเลย360องศา เนาะโอ้โหแบบโค้ง curve โค้ง curve โค้ง curve เออ เนาะก็ประมาณนี้โอ้โหใหญ่มากๆและเมื่อกระจกเยอะๆแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ผมจะได้จากกระจกตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เราจะได้ตะโกนบอกคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าตะโกนบอกคนที่ขับรถผ่านว่านี่คือร้านปิ้งย่างของเรา อันนี้คุยไว้อย่างดีนะถ้าเจ๊งมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ข้อเสียของเราคือ ไม่ยอมเจ๊งนะครับถ้าร้านเราใกล้เจ๊งเมื่อไหร่มาช่วยกันนะฮะมาช่วยกันอุดหนุนมาช่วยกันแก้ปัญหาด้วย ให้ความรู้ไปประมาณหนึ่งใครมีความรู้เพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาดูได้ผมเป็น CEO ฝึกหัดก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยผู้ชมส.แสงทองการช่างยังเป็นหนึ่งยืนเรื่องต่อเติมบ้านนะครับให้เราไปต่อเติมบ้านให้คุณมั่นใจเลยว่าเราจะไม่ทิ้งงานเงินของคุณที่จ่ายออกมาคุณจะไม่แบบหายไปในอากาศนะครับคุณสามารถตามตัวเราเจอมีบริการหลังการขายนะครับบริการหลังการขายสามารถแจ้งผ่านออนไลน์ได้ service ดีไม่ต้องโทรมานู่นนี่นั่นส่งรูปส่งอะไรมาได้เลยเราจะตอบคุณไม่เกิน1ชั่วโมงหลังจากที่คุณแจ้งมาอันนี้คือหลังการขายหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ในระหว่างที่การ renovate อยู่นะครับช่างกำลังทำงานอยู่งาน on-site อยู่คุณมีปัญหาอะไรเราจะมีทีมงานตอบคำถามให้คุณภายใน15นาทีดังนั้นเนี่ยมีแอดมินมี support standby ตลอดเวลานะครับ project planner บางที่เขาต้องไปดูงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นโฟร์แมนต้องไปตรวจงานที่นู่นที่นั่นขับรถไม่มีเวลาตอบเรามีคนดูแล support ตอบให้คุณชื่นใจได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมขอบคุณจริงที่รับชมรับฟังถ้าอยากอุดหนุนผมจะต่อเติมบ้านก็ได้จะมากินปิ้งย่างก็ดีฝากไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ